เป็นไงบ้างครับ หลังจากทำประตูตีเสมอให้ทีมได้ครับกดดันไหมครับ
ก็กดดันอยู่ครับเพราะว่านาทีสุดท้ายแล้วก็ได้จุดโทษถ้าเตะเข้าก็เสมอได้ ก็ดีใจครับ ก็ทำให้ทีมไม่แพ้ได้แต้มหนึ่งกลับบ้านก็ ไม่ได้แต้มหนึ่งที่โฮมก็โอเคครับ
วันนี้รู้สึกว่าเป็นไปตามเป้าหมายไหมครับ การได้1คะแนนจากทีมระดับบีจีที่เป็นทีมใหญ่ครับ
ก็เป้าหมายก็ใช่ครับก็ได้แต้มมาจากทีมใหญ่ก็เราก็ดีใจครับแต่ถ้าชนะได้ก็เรายิ่งดีแต่ได้แต้มเดียวจากแมตช์นี้ก็ถือว่าโอเคดีมากครับ
บรรยากาศแฟนบอลวันนี้ครับผมเต็มสนามเลยครับผมรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
ก็มันเลยครับก็ชอบมากบรรยากาศแบบนี้เพราะว่า ความกดดันมันสูงไม่อยากพลาด สู้เพื่อแฟนบอลครับ ก็ชอบประมาณ บรรยากาศแบบนี้
สุดท้ายก็ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลอุทัยธานีที่มาเชียร์เราครับ แล้วก็ขอให้มาเชียร์ทุกเกมแบบนี้สนุกมาก และขอขอบคุณมากๆครับที่มาวันนี้